กราบสวัสดีกัลยาณมิตรที่น่ารัก และน้องๆหนูๆทุกท่านนะครับ วันนี้พี่เต้คุงก็จะมานำเสนอ เรื่องของพิธีไหว้ครูนะครับ ก็พี่เต้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ว่ามีประเพณีนี้มาตั้งแต่สมัยไหนนะครับ แต่เท่าที่จำความได้เนี่ย ตอนที่อยู่ชั้นประถมนะครับ แล้วก็ชั้นมัธยม เราก็จะมีการประถมนิเทศใช่ไหมครับ แล้วก็จะมีการปัจฉิมนิเทศ ปฐมนิเทศก็คือการร่วมรวมกันเป็นหมู่คณะเพื่อเริ่มต้นการเป็นนักเรียนนะครับ แล้วก็ปัจฉิมนิเทศก็คือการอำลา หลังจากจบการศึกษาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีการในทุกๆวันครูเนี่ย ก็จะมีการไหว้ครูนะครับ ศิษย์ที่จบไปเนี่ย ก็ไม่ควรลืมบุญคุณคุณครูนะครับ ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้แก่เรานะครับ ดูอย่างนักมวยไทยนะครับ เขายังมีประเพณีการไหว้ครูเลยนะครับผมมีการสวมมงคล แล้วก็ถอดมงคลนะครับ แล้วก็เป่ากระหม่อมนะครับ โดยมีครูบาอาจารย์ที่เคารพนะครับ ให้กำลังใจนะครับ แล้วก็เสริมขวัญและกำลังใจนะครับผม โอเคครับ เป็นศิษย์ต้องไม่ลืมคุณคุณครูนะครับ โอเค ผิดพลาดประการใดขออภัยมา ณ โอกาสนี้เต้คุง สวัสดีครับ บ๊ายบาย